สวัสดีค่ะ คลิปนี้เซลเอจะมารีวิวรถ City Hatchback รุ่น sv สีขาวมุกคันนี้นะคะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้เลยค่ะ โดดเด่นจากข้างหน้าเลยนะคะ จะเห็นว่ากระจังหน้าเขาเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เหมือนรุ่น Rs เลย ตัวนี้สามารถสั่งติดตั้งได้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,258 บาทค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วคันนี้เราจะแต่งเป็นชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างจะเป็นชายล่างตัดสีดำแบบนี้ค่ะ สวยงามสปอร์ตมากๆเลยนะคะ มันจะตัดชายล่างสีดำทั้งข้างหน้าข้างๆและด้านหลังนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ คันนี้ลูกค้าติดบานหน้า 40% แล้วก็รอบคัน 60% นะคะ แถมคิ้วกันสาดให้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีเสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมากับตัวรถให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมด้านหลังเต็มๆกันบ้างนะคะเซลเอแถมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ 2 จุด แล้วก็ตัวสเกิร์ตชายล่างด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบท่อคู่กลมค่ะ คันนี้นะคะตรงชายล่างของสเกิร์ตจะไม่ตัดเส้นสีแดงนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าต้องการคุมโทนให้รถเราจะเป็น 2 โทนนะคะ คือขาวตัดดำนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเรียบแต่เก๋มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชมรถด้านในกันบ้างนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เซลเอต้องแถมเกือบทุกคันเลยค่ะ ก็จะเป็นไฟสองเท้าสีฟ้าแบบนี้นะคะ เวลาเปิดประตูปุ๊บก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งเปิดประตูปุ๊บก็จะให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็แถมเป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้าพร้อมเมม 16 จิกให้ด้วยนะคะ เอาไว้บันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ ขอขอบคุณคุณน้องวิลาวันซึ่งเป็นเจ้าของรถคันนี้มากๆนะคะ ที่อนุญาตให้นำรถคันนี้มารีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ